ต้องไปแน่ๆละ
ต้องไปครับ
คุณศักดิ์ชัย ก็มาแล้วค่ะ
อืม ครับ
ฟาติฮะต้องได้นะ
อ๋อ
ต้องแม่นนะ
ครับ
รับใบกันเลาะน่ะได้หรือยัง
อืม
อ่านะคะ สุเราะห์ นู่นนี่นั่น อืม
อืม
ก็มองหน้า มันต้องใช้อะไรบ้างล่ะ
อืม
มาเลยค่ะ นี่ prop มาเยอะ
ครับ
อุปกรณ์เยอะค่ะ เล่มนี้เป็นหัวใจ
อ่า ครับ
ต้องใช้คำว่าหัวใจจริงๆเพราะว่า มีคนคนหนึ่งนั่งเขียนให้ เขียนให้ตั้งแต่
อืม ครับ
ก้าวขาออกจากบ้าน จนกระทั่งก้าวขากลับ กลับเข้ามาบ้าน
อืม
ตอนที่เขาเขียนเนี่ย ก็ได้แค่เดินบอกว่าภาษาอาหรับอ่านไม่ออกนะ
ครับ
<laughs> ด้วยความที่ เป็น เป็นคนที่ใส่ไม่ดี กลัวจะไม่รู้อะค่ะ กลัวจะคาดหวังในตัวดิฉันมากเกินไปว่าจะอ่านภาษาอาหรับได้ ก็บอกว่า ภาษาอาหรับอ่านไม่ได้หรอกนะอืม
อ่า
ถ้าถ้าเป็นไปได้ขอภาษาไทย
อืม
ตอนแรกก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าอันนี้จะเป็นของตัวเอง ก็ได้เล่มนี้ค่ะช่วย นอกจากเล่มนี้แล้วเนี่ยก็ได้คู่มือของทางบริษัท
อืม
ทุกบริษัทเนี่ย มีความมุ่งหวังให้ฮัจญีฮัจญะหรือว่าลูกค้าของเขาเนี่ย ได้ฮัจญ์ที่มับรูทุกคน
อืม
ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเลือก
อืม
ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณไปกับใคร เท่านั้นล่ะค่ะ และที่สำคัญขอให้คุณรู้ ว่าคุณกำลังไปทำอะไร เพราะทุกอย่างใน islam ดิฉันเข้าใจว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ที่การตั้งใจจริง คุณตั้งใจหรือเปล่า ในบางเรื่องในบางอย่าง ที่ถูกบังคับ ว่าไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้
ครับ
ก็พยายามค่ะ คนที่ไปทำฮัจญ์กับดิฉันอาจจะอาจจะชินหรืออาจจะคุ้น จะมีกระดาษ เอ สี่ อยู่สองใบ
ครับ
จะกางอยู่ข้างตอนละหมาด ถามว่าถามว่า รู้สึกยังไง ก็ประกาศไว้ก่อนละค่ะว่าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะยังท่องไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่เอาฟาติฮะได้แล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นหัวใจของการละหมาด
ครับ
แล้วก็มีอีกคนนึง ในเวลาที่ละหมาดแล้วทำให้ดิฉันนึกถึงคนคนนั้น เหมือนว่าจะเป็น เป็นอาสะใภ้มั้งคะอาสะใภ้ของของคุณศักดิ์ชัย
ครับ
เป็นแฟนของท่านอาจารย์วรัตน์อะค่ะ
ครับ
ดิฉันเคยได้ยิน ตอนที่ไปเยี่ยมกูโบ
ครับ
ท่านพูดอยู่ข้างๆว่า ซันมาซันมาละหมาดได้หรือยังไม่ต้องตกใจนะละหมาดเป็นเรื่องง่ายๆถ้าเผื่อยังอ่าน อาหรับไม่ได้เนี่ย ลูกสะใภ้ฉันน่ะก็เป็นมุอัลลัฟ ฟาติฮะน่ะ ท่องไปเถอะ สุเราะห์อื่นไม่ได้อ่ะเอาฟาติฮะเนี่ยเป็นหัวใจ อ่านปะท่องปะ
อืม
ถ้ายังไม่ได้จริงๆอันฮัมดุลิลละ
<laughs> ครับฟาติฮะห์ไม่ได้ก็อ่านอัลฮัมดุ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ครับ
ในเวลานั้นเนี่ยทุกครั้งที่ละหมาดดิฉันจะนึกถึงคนคนนี้
ครับ
นะคะแล้วก็ถามว่า ใช้เวลามากไหมในการท่อง
ครับ
ใช้เวลามากไหมในการท่อง ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย
พอสมควร
สองวัน
อ๋อสองวันเอง
สองวัน
อืม
จิ๋วได้แล้วไปกันล้อจริงๆนะคะ
มาแล้วไปกันเลย
จริงๆแบบ แบบตั้งใจ
ครับ
ที่สวนในเชียงใหม่
ครับ
เดินมันอยู่นั่นน่ะ
อืม
เดินเดินในสวนเดินแล้วก็รับใบกันล้อนั่นนะคะเพราะว่าต้องได้
อืม
พอได้สิ่งที่จำเป็นแล้วสิ่งที่สำคัญแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ฉันตระหนักอยู่เสมอ เอ่อคือการจะทำอะไรเนี่ย ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะถามอะไรใครเนี่ย เราต้องรู้โครงสร้างทั้งหมดของมันก่อน เราต้องรู้องค์ประกอบของมันก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าการจะทำอย่างหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ คุณต้องท่อง ขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนหลักๆที่จำเป็น ต้องท่องให้ได้ต้องรู้ เพราะไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเขาพาเราไปทำอะไรเนี่ย คนอื่นเขาขอดุอาไปละ ไม่รู้ละนั่งทำอะไรกัน หรือว่า จะพาไปทำอะไรต่อเราก็จะไม่ทราบ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าคู่มือของในแต่ละบริษัทเนี่ยมีความสำคัญ ขอให้คุณอ่าน อ่านอย่างตั้งใจ อ่านอย่าง ต้องการจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น
อืม
เพราะถ้าคนที่มีพื้นฐาน
ครับ
เป็น muslim เป็นมุสลิมะ
ครับ ครับ
จะเข้าใจในสิ่งที่เขาเขียนในนี้เพียงแต่ดิฉันเองเนี่ย
ครับ
เอ่อไม่ทราบ ไม่ทราบว่าการไปทำฮัจญ์เนี่ยมีกี่ประเภทด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
ถูกไหมคะหรือว่าการไปซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ครับ
คุณไปทำได้กี่แบบ
อืม
ที่ที่เขามีบอกกันอิฟลอด ตะมาตัวแล้วก็
อืม
กีรอบนั่นแหละค่ะ ไม่ทราบเลย หันมาถาม บาป๋า เราจะไปทำแบบไหนล่ะ
อืม มีหลายแบบ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากทางบริษัทนะคะว่าการที่จะให้ความรู้กับ กับ ฮุจญาต ใช่ไหมคะดิฉันเรียกถูกเนาะ ฮุจญาตเนี่ย ต้องบอกเขาก่อนว่าในเครื่องบินหนึ่งลำเนี่ยที่ไปเนี่ย คุณไม่ได้ไปประเภทเดียวกันนะ
อืม มีหลายมีหลายแบบ
มีหลายแบบเพราะอย่างที่ฉันบอกไงคะมันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่ความตั้งใจ
ครับ
คุณตั้งใจไปทำอะไร
อืม
ไปทำอุมเราะห์
อืม
ไปทำฮัจญ์ โดยแยกกันทำ
อืม
หรือคุณจะทำพร้อมกันทีเดียว
อืม
ถ้าบังเอิญโชคร้าย คนที่นั่งข้างคุณบนเครื่องบินน่ะ ไม่ได้ทำแบบเดียวกับคุณล่ะ แล้วโชคร้ายยิ่งกว่านั้น คนที่ไปกับคุณน่ะ เขาไม่ขยันตอบคำถามคุณล่ะ
<laughs>
แล้วบังเอิญไปคุยกับไอ้คนคนเนี้ย
อืมน่าคิด
ไอ้เราจะไปทำตะมัดตัว
อ่า
ไอ้คนนี้จะไปทำฮัจญ์ โอ้ ลองนึกภาพค่ะ มันคงสนุกไม่ใช่น้อยค่ะ
อืม
นะคะคืออยากจะอยากจะให้เน้นย้ำ อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ตอนที่ ตอนที่ให้ความรู้นะคะ
อืม
ว่า เฮ้ย ฮุจญาตทั้งหลายพวกคุณเนี่ยมีโอกาสเลือกสามแบบนะ
ครับ ครับ
คุณจะเลือกแบบไหน แล้วในแต่ละแบบเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไง
อืม
แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่ที่เราจะเนียดบนเครื่องบินนะคะ มีกอด
อืม
มีกอดตรงนั้นเนี่ย คุณจะต้องกังวลกับมันไหมว่าคุณจะต้องชะโงกเห็น
<laughs>
เพราะว่าจริง
ชะโงกเห็นมีกอดด้วยอาจารย์มิตร
ๆเราจะรู้ได้อย่างไรนึกนึกนะคะนึกในใจโอ้ อยู่บนเครื่องบินจะหลับได้ไหมเนี่ย แล้วถ้าเผื่อบินผ่านมีกอดแล้ว
อืม
แล้วไม่ตื่นเนี่ยเขาเขาเนียดกันไปแล้วแล้วฉันจะเป็นยังไงเนี่ยทุกอย่างอยู่ในความวิตกกังวลหมด
อืม
นั่นนะคะอันนี้
อืม ก็ ก็โอเคนะผมพอผมฟังเนี่ยพยายามผมจะไม่ขัดพยายามจับ จับประเด็นคำพูดของ ของอาจารย์ซันมา แล้วพยายามประมวลในความคิดของเขาก่อนที่จะไปแล้วก็ในขณะที่เดินทาง นะครับรู้ได้ทันทีว่าเขาเนี่ยมีความละเอียด ในเรื่องของในเนื้อฮัจญ์แต่ละเรื่องละเรื่องนะครับเมื่อสักครู่เขาบอกว่า ไปทำสามแบบไม่ว่าจะเป็นตะมัตตัว อิฟรอดกิรอน ก็รู้เรื่องนะครับทั้งตะมัตตัวทั้งอิฟรอดทั้งกิรอนว่าจะต้องทำแบบไหนคุณซันมาเนี่ยน่าจะ ไปทำอุมเราะห์เนียดอุมเราะห์ก่อนนั่นคือ ตะมัตตุ
ตะมาตัวค่ะ
บางคนไปเนียดทำฮัจญ์ก่อนก่อนที่จะทำอุมเราะห์นั่นคือ อิฟรอดกิรอนก็คือเนียดทั้งคู่พร้อมกันลักษณะแบบนี้ซึ่งซึ่งผมว่าถ้าเป็นถ้าเป็น muslim บางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบโดยซ้ำไปว่ามันจะมีสามแบบแต่ละแบบเนี่ยขั้นตอนเป็นอย่างไรวิธีการเป็นอย่างไรแต่นี้ข้ามตรงนั้นไปเลย